รับฟังข่าวประชาสัมพันธ์เวลา หกนาฬิกา เมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กองบัญชาการกองทัพไทย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยพลเอกนเรนทร์ สิริภูบาล รองผู้บัญชาการทหารสูงสุดและคณะ เดินทางไปมอบผ้าห่มกันหนาวให้กับประชาชน บ้านห้วยปู หมู่หนึ่ง จำนวน หกสิบ หลังคาเรือน ซึ่งได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศที่หนาวเย็น เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชน ทั้งยังเป็นการสนองตอบนโยบายของรัฐบาล ในการช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน โดยมีผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาคสาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบสอง สำนักงานพัฒนาภาคสาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในอำเภอแม่อาย และส่วนราชการในพื้นที่ ร่วมให้การต้อนรับณวัดห้วยปู บ้านห้วยปู หมู่หนึ่ง ตำบลท่าตอน อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงใหม่ จงรักภักดีปฏิบัติตนดีปฏิบัติงานดี เพื่อความเชื่อมั่นศรัทธาของประชาชน จบข่าวจากสิบโทหญิงสรุตาราราคี อ่าน